ให้อาหารปลาเหรอปลาเลี้ยงปลาอะไรปูเลี้ยงปลาอะไรวะเนี่ย
นี่จะหนู มีปลาเยอะ
ปลาอะไรครับสวัสดีครับยังสวัสดีครับเพื่อนๆยัง
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ตะฟิวมาบ้านปูมอง
วันนี้กาฟิวมาไหน ที่ไหนระยองเปล่า
ที่
บ้านป่าใช่ไหมเนี่ย
วัดป่า
มาเลี้ยงอะไรมาเลี้ยงปลาเหรอ
ใช่
มาเอาปลากลับไปด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มีปลามีกบปะเนี่ยดูดิดูนะ
มีกบด้วย มีกบ
ไหนพาเดินพาเขาเดินดูกบสิ
นี่
ใครให้อาหารปลานั่นมีปลาคาร์ฟด้วยเหรอ
ปึ๊บ ก็ช่างเถอะ
มันจะไม่สวย อันนี้ปลานิลต้มน้ำปลาร้า
พ่อเดี๋ยวหนูจะโยนให้ปลานะ
เขาเอาปลาดุกมาเล่นปลานิลเลยเนาะ
<laughs>